สวัสดีครับ มื้อนี้ สิมา บ่ได้สอนครับ มา มาบอกว่าผมตั้งผานจั่งใดครับ ผานหก ผานหกที่ผมตั้งมันเป็นจั่งใด ก็สิจั่งซี้ล่ะครับ อันดับที่แรกก็ต้องเบิ่งว่า เราต้องดึง หลักตัวกลางมันนี่ให้มันตั้งฉากเลยครับนี่ ให้มันตั้งฉากมันเพื่อมันสิไถดี หูสลักตัวนี้ใส่ หูนอกครับ แต่ว่าใส่หูเทิงสุด ทั้งสองข้างครับคือกัน เพื่อมันจะได้ยกหางสูงจักหน่อย แขนกลางยันออกให้ตัวนี้ตั้งฉากครับ แขนข้างขวานี่ มันก็ บ่ตายตัวครับ เราก็ปรับตาม ตามหน้างานคือเก่าขึ้นลงสูงต่ำ ก็ดึง ดึงโซ่ข้าง ให้ ใบหน้ามันอยู่ระหว่างกลางล้อพอดีครับ ก็สิไถพอดี มันก็สิบ่ดึงรถครับ รถก็สิบ่ มีอาการ เป๋ครับ แต่ว่าถ้าถืกดินเหนียวก็ เป๋คือเก่าครับ ถ้าดินธรรมดาก็สิไถดีจักหน่อย ความลึกก็สิประมาณนี้ครับ ไถ คัดท้ายก็ เอา ผมบ่ได้ตั้งให้มันสักเข้าหา เสาหลังคาหรือว่า ไปตามที่หลายคนเคยเว้านะครับ ผม ผมตั้งแบบให้มันไถได้แล้วก็ มันบ่ฝืน คัดท้ายเกินไป ก็โอเคเลยครับ ถ้าฝืนเกินไปมันอาจสิเฮ็ดให้ลูกปืนเรา สึกไวแตกไว ทางในมันจะพังไวครับ ผมก็เอาส่ำนี้ รถมันก็บ่เป๋ครับ มันก็ไปได้ดี ฮอยมันก็สิประมาณนี้ครับ ให้มันเข้าข้างกลางร่องไปเลย สลักตัวนี้ ข้างซ้ายผมก็สิใส่ หูในครับ ใส่หูนอกแล้วหนักครับ ไถหนักรถ ข้างนั้นใส่หูนอก ปกติครับ ตั้งแบบนี้แล้วมัน รู้สึกว่ามันไถเบารถขึ้นครับ ไถเบาขึ้น แต่ว่า ถืกดินแข็งดิน มีหญ้าแหน่มันก็บ่อยากลง เพราะว่ามันขวางเกินไปมั้งครับ อาจจะเป็น นำมันขวางโพดก็บ่จัก แต่มันก็ไถเบารถดีครับ ดึงให้มันอยู่กลางๆเลยครับตัวนี้ แขนกลางกับ คานลากให้มันอยู่ตรงกันเลยครับ มันสิพอดีเลย สำหรับ ผมตั้งแบบนี้ครับ ผู้อื่นตั้งจั่งใดก็ ลองแชร์มาแหน่เด้อครับ ผมก็เคยตั้งแต่แบบนี้ครับ ตั้งแต่ผมไถ แอล ห้าสิบ แล้วครับ ผมก็ตั้งแต่แบบนี้แล้วครับ มันก็ไถ ไถได้ ไถได้ดีอยู่ ไถง่าย บ่หนักรถ ครับ ฮอยมันประมาณนี้ มันก็สิไปจั่งซี้ ครับ ประมาณนี้แหละครับ การตั้งผานของผม ขอบคุณทุกคนที่ รับชมครับ ขอบคุณครับ